สวัสดีจ้า ได้เวลาสิเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ยังมืดอยู่นะ มาแต่เช้าแต่เช้าค่ะ สนามบินก็ยังบ่ทันได้เปิดอยู่แหม
ยายมาส่งนี่นะ
มือสั่นดิบๆนะกล่องเราก็สวยเลย
แม่แตนกับมะลิก็มาด้วย
มือขึ้นบายบาย <laughs> มะลิยิ้มสิลูก
ยิ้มหน่อยค่ะ
โอ้คนเขาแถวเราได้หันมา
แล้วก็ไป
เออ
ข่อยก็บ้านนอกเข้ากรุงเด้อ ถ่ายภาพเครื่องบินมาให้หมู่เบิ่งจ้า คิดว่าเครื่องบินลำนั้นมันสิขึ้นแล้วเนาะจ้า มันอวยหาลมหั้นแหม มันแล่นหาลมแล้วมันก็สิปื๊ดขึ้นไปหั้นนะ คิดว่านะ ถ่ายภาพไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ เอาวิวในสนามบินมาฝากเนาะค่ะ